วันนี้บ่าวกีต้าร์ก็จะพาท่านผู้ชมมาส่องแสนยานุภาพของกองทัพลาวนะครับ กลัวคนลาวบางกลุ่มน้อยใจบอกว่าอวยแต่ไทยนะครับ แต่ไม่อวยของลาวบ้าง ว่าลาวนี่มียุทโธปกรณ์ มีอาวุธใหม่ๆ ที่ทันสมัย ได้มาจากรัสเซีย ได้มาจากจีน ได้มาจากเวียดนาม ทำไมบ่าวกีต้าร์ไม่เอาออกมาให้คนลาวดูบ้างว่าของลาวก็มีดีนะ กองทัพลาวก็อยากโชว์บ้างนะครับ ทางนี้บ่าวกีต้าร์ก็ไม่ให้คนลาวน้อยใจเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชม คนลาวมาเม้นนะช่องบ่าวกีต้าร์เยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะด่าบ้างนะครับ ไม่ว่าจะบอกว่าบ่าวกีต้าร์ขี้โม้บ้างนะครับ แต่ว่าก็มีบางสิ่งบางอย่างที่บ่าวกีต้าร์ก็จะเอามาให้คนลาวดูนะครับ ว่าของลาวก็ไม่ธรรมดานะครับ กองทัพลาวก็ โอ้โห มียุทโธปกรณ์หรือว่าอาวุธปืน เครื่องบินแบบว่าที่ทันสมัยนะครับ คนลาวบางกลุ่มอย่าน้อยใจนะครับ บ่าวกีต้าร์เอามาให้ชมแล้วนะครับ ยุทโธปกรณ์แสนยานุภาพของลาวก็ไม่ธรรมดา ไม่น้อยหน้าประเทศไหนนะครับท่านผู้ชม มาติดตามรับชมได้เลยครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของกำปั้นเหล็กของกองทัพประชาชนลาว หรือว่าแสนยานุภาพของอาวุธยิงระยะไกล ที่มีประจำการอยู่ในกองทัพประชาชนลาว กองทัพประเทศเพื่อนบ้านของเราครับ มาดูอาวุธที่เป็นกำปั้นเหล็กของกองทัพประชาชนลาวชนิดแรกครับ นั่นก็คือเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติแบบตงเฟิง CS SS4 ขนาด 82 มิลลิเมตร ติดตั้งบนรถยนต์ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบตงเฟิง EQ 2052 เครื่องยิงลูกระเบิดรุ่นนี้นะครับ แม้จะใช้รูปแบบมาจากเครื่องยิงลูกระเบิดแบบ Type 81 แต่จีนก็พัฒนาขีดความสามารถสูงขึ้น โดยใช้เทคโนโลยีของเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 82 มิลลิเมตร แบบ 2B9M วาซิเลก จากรัสเซีย มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นเครื่องยิงลูกระเบิดแบบยิงเร็ว ที่มีขีดความสามารถในการเคลื่อนที่ด้วยตนเอง เพื่อใช้ในการสนับสนุนทหารราบในการเข้าตีที่มั่นของข้าศึก เครื่องยิงลูกระเบิดนี้จะทำหน้าที่ในการยิงทำลายที่มั่น ฐานยิงปืนกล หรืออาวุธหนัก ตลอดจนแนวป้องกัน บังเกอร์ถาวรของข้าศึก ที่เป็นภัยคุกคามต่อการรุกของทหารราบ เครื่องยิงลูกระเบิดชนิดนี้มีน้ำหนัก 632 กิโลกรัม ใช้พลประจำเครื่องยิง 4 นาย มีอัตราการยิงเร็วอยู่ที่ 100 ถึง 120 นัดต่อนาที แม้ในทางเทคนิคจะสามารถยิงได้เร็วถึง 170 นัดต่อนาทีก็ตาม เครื่องยิงชนิดนี้มีระยะยิงไกล 4,300 เมตร ติดตั้งบนยานยนต์ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ EQ 2050 ซึ่งพัฒนาขึ้นโดยบริษัทตงเฟิง ยานยนต์รุ่นนี้มีน้ำหนัก 2.3 ตัน มีขีดความสามารถในการบรรทุกได้ 1.2 ตัน มีความยาว 4.7 เมตร กว้าง 2.10 เมตร สูง 1.75 เมตร มีกำลังแรงม้า 150 แรงม้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบ EQB 150-20 ทำความเร็วสูงสุดได้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะปฏิบัติการ 500 กิโลเมตร ยุทโธปกรณ์นี้ใช้กำลังพล 4 นาย ประกอบด้วยผู้บังคับรถ 1 นาย ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้บังคับการยิงด้วย พลขับ 1 นาย พลปืน 2 นาย ไม่อาจปฏิเสธได้ครับว่าเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติแบบตงเฟิง CSSS-4 ขนาด 82 มิลลิเมตร มีความคล่องตัวสูง สามารถใช้ในยุทธวิธียิงแล้วเคลื่อนที่ได้เป็นอย่างดี โดยกองทัพจีนได้บรรจุยุทโธปกรณ์ชนิดนี้ไว้ในหน่วยพลร่ม เนื่องจากมีน้ำหนักเบา สามารถลำเลียงหรือขนส่งทางอากาศเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายได้ มีขีดความสามารถสูงในการเคลื่อนที่ และมีอำนาจการยิงที่รุนแรงรวดเร็ว มาดูกำปั้นเหล็กชนิดที่ 2 ที่เป็นอาวุธอันทรงอานุภาพของกองทัพลาวครับ นั่นก็คือระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องนำวิถีขนาด 122 มิลลิเมตรแบบ SR5 ซึ่งเป็นเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง ผลิตโดยบริษัทโนเรนโกของจีน นับเป็นระบบยิงจรวดที่มีประสิทธิภาพสูงมากชนิดหนึ่ง ที่จีนใช้ประจำการอยู่ในกองทัพของตน เปิดตัวครั้งแรกในงานนิทรรศการอาวุธเมื่อเดือนมิถุนายน 2555 และปีต่อมาก็เข้าประจำการในกองทัพจีน เครื่องยิงจรวดรุ่นนี้นอกจากมีประจำการอยู่ในกองทัพลาวและกองทัพจีนแล้ว ก็ยังมีประจำการอยู่ในกองทัพเวเนซุเอลาจำนวน 18 ชุดยิง ซึ่งเข้าประจำการมาตั้งแต่ปี 2557 เครื่องยิงจรวดแบบ SR5 สามารถยิงจรวดทั้งแบบนำวิถีและไม่นำวิถีได้ โดยใช้จรวดรุ่น King Dragon 60 GR1 ขนาด 220 มิลลิเมตร มีระยะยิงไกล 70 กิโลเมตร หรืออาจจะใช้จรวดนำวิถีแบบมังกรไฟ หรือ Fire Dragon BRE7 ขนาด 122 มิลลิเมตร มีระยะยิงไกลสุด 40 กิโลเมตร และระยะยิงหวังผล 20 กิโลเมตร เครื่องยิงจรวด SR5 ติดตั้งบนรถบรรทุกขับเคลื่อน 6 ล้อแบบ TA 530 ซึ่งเป็นแบบ Double Cab 4 ประตู ทำให้มีความสะดวกรวดเร็วในการขึ้นลงของพลประจำรถ มากกว่ารถบรรทุกส่วนใหญ่ที่มีเพียง 2 ประตู รถรุ่นนี้ทำความเร็วได้ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะทำการ 600 กิโลเมตร มาดูกำปั้นเหล็กชนิดต่อไปของกองทัพลาวครับ นั่นก็คืออาวุธปล่อยนำวิถีจากพื้นสู่อากาศแบบ S125 ซึ่งใช้ในภารกิจการโจมตีอากาศยานในระยะต่ำ อาวุธปล่อยนำวิถีชนิดนี้ พัฒนาขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัสเซียยังคงเป็นสหภาพโซเวียต ในช่วงปีพุทธศักราช 2504 ถูกใช้ในสมรภูมิต่างๆ มาหลายสมรภูมิ ไม่ว่าจะเป็นสงครามในเวียดนาม ในโคโซโว สงครามอ่าวเปอร์เซีย และสงครามในซีเรียครั้งล่าสุด ทำให้อาวุธชนิดนี้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด อาวุธปล่อยนำวิถี S125 มีระยะปฏิบัติการไกลสุด 22-35 กิโลเมตร แล้วแต่ขีดความสามารถของอาวุธปล่อยแต่ละรุ่น โดยมีระยะยิงหวังผล 2.5 กิโลเมตร ถึง 14 กิโลเมตร ติดหัวรบขนาด 60 กิโลกรัม กำปั้นเหล็กชนิดต่อไปของกองทัพลาว นั่นก็คือ ปืนใหญ่อัตราจรแบบ 122 HL70 ซึ่งเป็นปืนใหญ่ขนาด 122 มิลลิเมตร ถือกำเนิดขึ้นเมื่อกรมใหญ่เทคนิคกองทัพลาว ร่วมกับกรมปืนใหญ่ ได้ทำการนำปืนใหญ่ขนาด 122 มิลลิเมตรแบบ D30 จำนวน 8 กระบอก มาติดตั้งบนยานยนต์ขับเคลื่อน 6 ล้อ แบบอูราว ซึ่งมีเครื่องยนต์ขนาด 5,000 ซีซี ทำความเร็วได้ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะปฏิบัติการ 600 กิโลเมตร โดยกรมใหญ่เทคนิคได้มอบหมายให้โรงงานประสานเหล่าหลวงพระบาง สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมป้องกันชาติเป็นผู้ติดตั้ง โดยกรมปืนใหญ่พิจารณาเห็นว่า ปืนใหญ่แบบ D30 นี้มีประสิทธิภาพสูง และมีข้อดีหลายประการ มีระยะยิงหวังผลไกลถึง 15 กิโลเมตร และอาจไกลถึง 21 กิโลเมตร หากใช้แรงจรวดโปรเจกไทล์เข้าเสริม อัตราการยิงเร็ว 5-6 นัดต่อนาที ดังนั้นจึงมีแนวความคิดที่จะนำมาติดตั้งบนยานยนต์ เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ในลักษณะปืนใหญ่อัตราจร แทนการลากจูงเหมือนที่เคยกระทำมา เมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้ว เมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็กำหนดชื่อยุทโธปกรณ์ชนิดนี้ว่า 122 HL70 หรือที่ภาษาลาวเรียกว่า 122 HL70 สามารถเข้าร่วมพิธีสวนสนามครบรอบ 70 ปีกองทัพประชาชนลาว เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2562 ได้ โดยจัดเป็นยุทโธปกรณ์ของกองพันที่ 643 สังกัดกองพลที่ 4 และกองพันที่ 635 สังกัดกองพลที่ 5 กำปั้นเหล็กอีกชนิดหนึ่งครับของกองทัพลาวนั่นก็คือ ปืนใหญ่อัตราจรแบบ PCL 09 หรือ CSSH1 122 มิลลิเมตรซึ่งเป็นชื่อที่ใช้ในการส่งออกของบริษัทโนริงโกของจีน ยุทโธปกรณ์ชนิดนี้เริ่มใช้ครั้งแรกเมื่อปี 2553 ในการฝึกร่วมของกองทัพจีนที่นครเซี่ยงไฮ้ จุดเด่นของปืนใหญ่อัตราจรชนิดนี้ คือสามารถตั้งยิงภายหลังจากรถจอดได้ โดยใช้ระยะเวลาเพียง 90 วินาที ปืนใหญ่อัตราจรชนิดนี้ นอกจากจะประจำการในกองทัพลาว กองทัพจีนแล้ว ยังประจำการอยู่ในกองทัพรวันดาอีกด้วย กำปั้นเหล็กชนิดสุดท้ายที่จะนำมาเสนอในวันนี้ คืออาวุธปล่อยนำวิถีจากพื้นสู่อากาศระยะต่ำแบบยีเทียน หรือชอแรต บางครั้งเรียกกันว่า อาวุธปล่อยนำวิถีแบบเทียนหลง 6 ซึ่งมีระบบค้นหาเป้าหมายด้วยเรดาร์ โดยมีระยะในการค้นหา 18 กิโลเมตร อาวุธปล่อยนำวิถีมีจำนวนทั้งสิ้น 8 ลูก ติดตั้งบนยานยนต์ขับเคลื่อน 6 ล้อแบบ WZ551 มีระยะยิงหวังผลตั้งแต่ 500 ถึง 6,000 เมตร อาวุธปล่อยนำวิถีนี้ คืออาวุธปล่อยที่ดัดแปลงมาจากอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศแบบ TY-90 ซึ่งมีสมญานามว่า Sky Swallow 90 ซึ่งใช้ติดตั้งบนเครื่องบินขับไล่นั่นเอง สำหรับยานยนต์ขับเคลื่อน 6 ล้อแบบ WZ551 ที่ติดตั้งอาวุธปล่อยแบบยีเทียนนั้น ผลิตโดยบริษัทโนริงโก เป็นยานยนต์สะเทินน้ำสะเทินบก ที่สามารถใช้ในภารกิจยกพลขึ้นบกได้ โดยแล่นจากเรือยกพลขึ้นบกขึ้นสู่หาด สามารถบรรทุกกำลังพลได้ 11 นาย พร้อมพลประจำรถอีก 3 นาย รุ่นที่ติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถียีเทียนนี้ ยังได้รับการติดตั้งปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร เป็นอาวุธประจำรถ มีเครื่องยนต์ขนาด 320 แรงม้า ทำความเร็วได้ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการ 800 กิโลเมตร นี่คือตัวอย่างของกำปั้นเหล็ก หรือยุทโธปกรณ์อันทรงอานุภาพของกองทัพลาว ที่กำลังได้รับการพัฒนาให้ก้าวหน้า และมีความทันสมัยทัดเทียมกับประเทศอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กำปั้นเหล็กแห่งกองทัพลาว
ที่ทันสมัยเป็นอย่างมากครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ ท่านผู้ชมนะครับ